Neta เปิดตัว EREV ครั้งแรกในไทย พร้อมขายปีหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวเฮียพาไปดู เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาสำหรับใครที่เป็นแฟน ๆ ของแบรนด์ Neta กับเจ้าตัว NetaS EREV โดยรถคันนี้เป็นรถสไตล์ Shooting Brake พูดง่ายๆนะ ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มรถวากอนที่เอามาทำเป็นรถเก๋งนะ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือระยะฐานล้อมากกว่า 2,980 มิลลิเมตรทำให้ข้างในกว้างมากๆ ไฮไลท์ของเทคโนโลยีรถคันนี้ Neta บอกว่ามันเป็น Super EREV โดยมีองค์ประกอบ 3 อย่างด้วยกัน อันแรกเลยนะก็คือแบตเตอรี่ที่ Neta ให้มานะตัวนี้จะวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง 300 โล ซึ่งปกติคู่แข่งจะวิ่งได้ประมาณไม่เกิน 200 โลเท่านั้น อย่างที่ 2 นะครับตัวเครื่องยนต์ที่ทำหน้าที่ปั่นไฟชาร์จแบตเตอรี่ ในกรณีที่แบตมีปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุ สามารถจ่ายไฟไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าโดยตรงทำให้รถยังคงขับได้อยู่ อย่างที่3ครับมีระบบวางแผนเส้นทางและจัดการพลังงาน โดยจะดูว่าพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันที่มีอยู่ไปถึงปลายทางได้ไหมจากตำแหน่งปัจจุบันต้องบอกว่าตัวนี้เช็คตำแหน่งจากดาวเทียมโดยตรงค่อนข้างแม่นยำเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Neta S กันนิดหนึ่งฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำหน้าที่ปั่นไฟ บวกกับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งจะมีทั้งแบบ 1 ตัวและมอเตอร์ 2 ตัว พร้อมกับความจุแบตเตอรี่ 43.88 กิโลวัตต์อาววิ่งรวมกันทั้งน้ำมันและไฟฟ้าได้ถึง 1,200 กิโลเมตร เรามารอลุ้นกันว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ และเพื่อนๆคิดว่าตอบโจทย์ไหมเดี๋ยวปีหน้าคงได้รู้กัน